สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลมนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Lineage สอง M อีกเช่นเคยนะครับสำหรับคอนเทนต์ในคลิปนี้นะครับ นั่นก็คือเปลี่ยนคลาสอาชีพตอน สี่สิบ ทำยังไงนั่นเองนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับ อธิบายเรื่องคลาสสักนิดหนึ่งนะครับ ในช่วงเริ่มต้นนะครับที่เราเลือกคลาสอาชีพหลักมานะครับ จะอยู่ในส่วนของ class path นั่นเองนะครับ และเมื่อทำ quest ไปเนี่ยถึงเลเวลห้านะครับ ก็จะเปลี่ยนคลาสให้แบบ auto นั่นเองนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยพอถึงเลเวลสี่สิบนะครับ จะไม่เปลี่ยนให้แบบ auto นะ เราจำเป็นจะต้องไปทำ quest นะครับที่ต้องเปลี่ยนคลาสก่อนนั่นเองนะครับ ช่วงนี้มีหลายเกมออกใหม่ ใครอยากเติมเพชร เติมเหรียญ หรือกาชา ก็อย่าลืม TSG TERMGAMESHOP บริการไวสุดๆ ผมเองก็ใช้บริการจากร้าน TSG เติมไวมากๆ ไม่ต้องรอนาน ฝากบอกด้วยนะครับว่ามาจากช่องน้องแมวดำตัวอ้วนกลม ถ้าเพื่อนๆสนใจสามารถติดต่อได้ สาม ช่องทาง เพจ LINE เว็บไซต์ ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ โดย quest มีชื่อว่า Proof of the Inheritor นะครับ ให้เพื่อนๆนะครับมาที่คัมภีร์ด้านบนก่อนนะครับ จากนั้นมาที่หัวข้อไกด์นะครับ และก็ลองเลื่อนหาดู นี่ครับ Quest Proof นะครับจะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ ของรางวัลนะครับเขาจะเขียนไว้ว่า Fusing Class Card นั่นเองนะครับ หรือว่าใบเปลี่ยนอาชีพนั่นเองนะครับสำหรับ quest นี้นะครับ เราจะต้องไปตี monster นะครับสามที่ด้วยกันนะครับ สถานที่แรกนะครับก็คือ Southern Westerland นะครับ สถานที่ที่สองนะครับก็คือ Dion Plain นะครับ และสถานที่ที่สามนะครับก็คือ Kuma Marshland นะครับ ทีนี้ให้เพื่อนๆกดตัว M นะครับ หรือว่าแผนที่ สถานที่แรกนะครับ Southern Westerland นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ นี่อยู่ตรงนี้นะด้านล่างนะครับ เขตทะเลทรายนะ อ่ะกด warp ไปครับ จะสังเกตได้จากแผนที่นะครับ เห็นไหมด้านซ้ายบนนะครับ จะมีจุดบอกนะครับว่าเป็น Monster Quest นะครับ หรือดูที่ map ก็ได้นะครับ เนี่ยมันจะมีจุดบอกนะครับ อันนี้ก็คือดูง่ายๆเลยนะครับ ว่านี่คือเป็น Monster Quest นั่นเองนะครับ ก็ให้เราทำการนะครับ ตี สิบ ตัวด้วยกันนะครับ อ่า จุดแรกนะครับ เราตีครบ สิบ ตัวเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ทีนี้สถานที่ที่สองนะครับก็คือ Dion Plain นะครับสำหรับ Dion Plain นะครับ มาทางขวาบนครับ นี่อยู่ตรงนี้นะครับ อ่าก็กด warp ไปเลยนะครับ ถ้าเรามาถูกที่เนี่ย เราจะเจอ Monster Quest นะครับ เห็นไหม มันจะมีจุดขึ้นบนหัวนะครับ อ่า แต่ว่า quest ที่สองเนี่ยมันจะน้อยหน่อยนะครับ ตรงนี้คนเยอะด้วยนะ ถ้าหาไม่เจอนะครับ ก็ให้ดูจุด spawn ที่แผนที่ก็ได้ครับ ว่ามันเกิดตรงไหนนะ อันนี้ไม่ใช่นะครับ ตรงนี้ค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่าคนมาฟาร์มเยอะนะครับ เออ มันจะเกิดทันไหมเนี่ย ตรงนี้น่าจะเกิดไม่ทันนะครับ คนเยอะจัด อ่ะ เดี๋ยวเราไปตีขอบๆกันนะครับนี่ ไอ้สองตัวนี้ไม่มีใครตี โอเค quest สองนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปจุดที่สามนะครับ จะอยู่ที่คูมามัสแลนนะครับ อ่า จะอยู่บริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับ นี่ขวาล่าง กด warp ไปครับ จุดที่สาม monster ก็ค่อนข้างน้อยนะครับ นี่คือตัวนี้ครับ อ่า แมลงนะ ก็ตีไปประมาณสิบตัวนะครับ แต่ว่าตรงนี้คนน้อยนะครับ น่าจะจบ quest ได้ไวนะครับ อ่า เหลือตัวสุดท้ายแล้วนะครับ อ่า มันเป็นสุ่ม drop item นะครับ บางทีก็ drop ง่าย บางทีก็ drop ยากนะ แต่ตัวสุดท้ายนี่จะค่อนข้างยากนิดนึงนะ เท่าที่ผมได้ลองดูนะครับ โอเคครับ ก็จะเสร็จ quest ชุดแรกนะครับ ก็จะมี quest ชุดที่สองขึ้นมานะครับ เขียนว่า Proof of the Internator หนึ่ง นะครับ อันนี้ก็คือเหมือนเดิมแหละ แต่ว่า quest นี้เนี่ยจะมีความแตกต่างจาก quest แรกนั่นเองนะครับ สำหรับ quest นี้นะครับ เขาจะให้เราเก็บน้ำตาของตัวชิลเลนนะครับ ที่มาจากดาบปีศาจนั่นเองนะครับ สิบ ชิ้นนะ ดาบปีศาจนะครับ คืออะไรเนาะ ให้เพื่อนๆนะครับ กดที่แผนที่นะครับ จากนั้นนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกหัวข้อที่สองเลยครับ ที่เป็นรูปหลุมดำ ดาบปีศาจมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วมันก็จะเกิดทุก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนั่นเองนะครับ ก็จะมีดาบปักอยู่ที่แบบนะครับ แล้วก็จะมีพวก เอ่อ monster พิเศษออกมานั่นเองนะครับ อ่ะ ลองกดที่ดาบดูเห็นไหม ก็จะบอกว่า spawn หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงนั่นเองนะครับ ทีนี้ให้เราซูมแผนที่ออกนะครับว่ามีจุดไหนที่ดาบปีศาจเกิดหรือเปล่านะครับ อันนี้จุดนี้ไม่ใช่นะ อันนี้คือบอสนะครับ อ่า เป็นบอส map อ่า ตอนนี้ยังไม่มีดาบปีศาจเกิดนะครับ เราอาจจะต้องรอนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้มีดาบเกิดหนึ่งที่นะครับ นี่ด้านขวานะครับ ตรงเขตนี้เราต้องระวังด้วยนะครับ เพราะว่ามันจะมีทรัพยากรที่หลายคนแย่งชิงนะครับ อ่า เราเดินไปเรื่อยๆ อ่า ถ้าเกิดเราเดินมาถูกทางนะครับ ฉากมันจะมืดลงนะครับ แล้วก็สังเกตที่แผนที่ครับ มันจะมีรูปดาบเกิดอยู่นะครับ โอ้ มีหัวแดงครับ โอ้โห ผมว่าเราเข้าไม่ได้แน่เลยครับ เขตนี้มันค่อนข้างโหดนะ มันจะมี monster ออกมาจากดาบนะครับ แล้วก็จะมีบอสออกมาจากดาบด้วย เนี่ย ตอนนี้คือเขาตีบอสแล้วนะครับ เห็นปะ เนี่ย เราไม่สามารถเข้าไปได้นะครับ แล้วก็พวก monster ที่เราต้องการเนี่ยมันหมดแล้วเนาะ อันนี้ก็คือให้ดูก่อนแล้วกัน อันนี้เราตีไม่ได้นะครับ ก็ปล่อยไปนะครับ อ่า ทีนี้ผมเจออีกจุดหนึ่งครับ ด้านล่างนะ อันนี้น่าจะง่ายกว่านะครับ อ่า เดี๋ยวเรา warp ไปตรงนี้แล้วกัน อ่า เรามาถึงแล้วนะครับ ฉากก็จะมืดแบบนี้นะ ดาบอยู่ตรงนู้นนะครับ โอ้ย มีนักล่าหัวแดง ไม่ทันอีกแล้วครับ เป็นบอสแล้วนะครับ อันนี้คือเรามาไม่ทันนะ เขาเคลียร์ลูกน้องกันเสร็จแล้วครับ อ่า มันจะมีพวกล่าดาบอยู่เป็นประจำนะครับ คือเขาใช้ใบวาร์ปมาเลยนะ เห็นละ นี่นี่นี่ monster นะครับ ยังทันอยู่นะ เห็นไหม เนี่ย คือเราต้องการตี monster ที่ออกมาจากเสาแค่นั้นนะครับ สิบตัว ไม่รู้จะโดนเขาฆ่าป่ะนะ ก็ระวังด้วยนะครับ นั่นไงเรียบร้อย เดี๋ยวเขาเปิดมา ขอแค่สักตัวได้ไหม ขอตีลูกน้องหน่อย จะทำ quest จะทำ quest ครับ โอ้ได้แค่ตัวเดียวนี่นี่ตรงนี้ได้ครับตรงนี้ โอ้แรงด้วยครับ โอ้ยตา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 ย สำหรับใครที่ต้องการปล่อยบอทเล่นเกมหลายจอ ผมขอแนะนำแอปนี้ครับ UgPhone แอปนี้จะทำให้เพื่อนๆปล่อยบอทเล่นเกมกี่จอก็ได้ ไม่กินแบต ไม่กินสเปคมือถือ เพราะเล่นผ่านระบบ iCloud แพ็กเกจที่ผมแนะนำนะครับก็คือ จี วี ไอ พี สามารถเล่นเกมได้ลื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเกม เมีย โฟร์ The Ragnarok Night Co ราคารายเดือนเพียง สองร้อยกว่าบาท ตกวันละไม่ถึง สิบ บาท ถ้าเพื่อนๆสนใจผมจะแปะลิงก์ดาวน์โหลดไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ อ่ะ ผมเจอจุดใหม่ครับ ตรงนี้ง่ายนะ ต้องรีบไปนะครับ จุดไหนง่ายมันก็จะเคลียร์ไวนะครับ อ่า monster มันจะอ่อนนะ แล้วก็รีบไปเคลียร์ครับ ดาบนี้ ทันไหมอะ ไม่น่าทันแล้วครับ ไม่มี มอนส อ๋อ ยังทันอยู่ ยังทันอยู่ ทันอยู่ครับ เนี่ย monster แตกไวมากเลยเห็นปะ เราขอตี monster พอ เราจะเปลี่ยนอาชีพ ขออีกสามตัวเพื่อน แล้วเราจะไป ในช่วงแรกคือเป็นจุดสงครามเลยก็ว่าได้นะครับ ในจุดที่ดาบออกเนี่ย เออ แรกๆเราควรจะมีเพื่อนมีปาร์ตี้นะครับ หรือว่ามีกิลด์นะ เพื่อมาล่าดาบนะครับ โอเค เสร็จ quest ไปที่เรียบร้อยนะครับ เราก็ไปจุดนี้ต่อนะครับ warp ไปเลยนะ รู้สึกว่าจะเอาของไปให้ เอ บี ซี นะครับ อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ มาที่โรง อ่า มาเปิดโลงศพนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็ teleport ต่อครับ อ่า แล้วก็มาที่แท่นนี้ต่อนะครับ เอาล่ะ เข้าสู่ cutscene ครับ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับสำหรับ quest เปลี่ยนคลาสนะครับในช่วงเลเวล สี่สิบ นะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ ไม่ยากแล้วก็ไม่ง่ายจนเกินไปนะครับ เมื่อเราเปลี่ยนอาชีพตอนคลาส สี่สิบ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ นี่เลยเราจะได้แฟชั่นสีฟ้าด้วยนะครับ ซึ่ง Attack Speed เนี่ยมันจะบวก หกสิบ นะครับ แล้วก็ Cast Speed บวก สามสิบ อันเดิมมันจะ สี่สิบ กับ ยี่สิบ นะครับ ก็เพิ่มมาแถวบน ยี่สิบ หน่วย แถวล่าง สิบ หน่วยนั่นเองนะครับ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับ เล่นไปถึง หกสิบห้า นะครับ ก็จะได้แฟชั่นสีม่วงนั่นเองนะครับ อย่างที่บอกไปข้างต้นนะครับ ช่วงที่เกมเปิดใหม่ๆนะครับ อาจจะไม่ได้ง่ายแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นจุดที่คนจะเริ่ม พี เค กันตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับ แนะนำว่าให้มีเพื่อน อ่า มีทีม มีกิลด์นะครับ จะทำให้เพื่อนๆเล่นง่ายมากกว่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ จุ๊บจ้า